สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยมาแคะประเด็นจากหนังสือที่น่าสนใจมากเล่มหนึ่ง เส้นทางเศรษฐกิจไทยจากต้มยำกุ้งสู่ต้มกบของอาจารย์อภิชาติสถิตนิรามัยค่ะคำถามใหญ่ก็คือผ่านมา 25 ปีแล้วหลังวิกฤตปี 40 ทำไมเศรษฐกิจไทยเราเหมือนยังไปไม่ถึงไหนสักที
ครับ หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นภาพใหญ่เลยนะครับ คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังลึกอยู่ ตั้งแต่รูปแบบวิกฤตที่เปลี่ยนไป จนมาถึงเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่างกับดักรายได้ปานกลาง
ค่ะ ที่ว่าพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องคือแก่ก่อนรวย สังคมเราสูงวัยเร็วมาก แต่ความมั่งคั่งโดยรวมอาจจะยังไม่พอ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลย จากต้มยำกุ้งมันกลายมาเป็นต้มกบได้ยังไงคะ ภาพมันต่างกันตรงไหน
คือต้มยำกุ้งตอนปี 40 เนี่ย มันเหมือนฟองสบู่แตก คือเห็นชัดๆเลย เร็ว แรง เจ็บหนัก แต่ต้มกบเนี่ย มันเป็นวิกฤตอีกแบบครับ เป็นแบบค่อยๆซึม ค่อยๆก่อตัว เหมือนเราเอากบใส่หม้อ แล้วค่อยๆเพิ่มความร้อน
อ๋อ คือไม่รู้ตัว
ใช่ครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างมันสะสมไปเรื่อยๆ ทีละนิด กัดกร่อนความสามารถในการเติบโตไปโดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตในระยะสั้น
แล้วโครงสร้างที่ว่าเปลี่ยนไปนี่ มีอะไรที่พอจะเป็นสัญญาณชัดๆ บ้างคะ
หลักๆ ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ คืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเราเนี่ยมันแผ่วลงไปเยอะมาก สาเหตุสำคัญมากๆ คือเรื่องการลงทุนรวม โดยเฉพาะการลงทุนของเอกชน อันนี้หายไปเกือบครึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนปี 40
โห เกือบครึ่งเลยเหรอคะ
ครับ แล้วมันก็ยังไม่ฟื้นกลับไปเท่าเดิมเลย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากจริง
แล้วพอการลงทุนมันหายไปแบบนี้ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ยังไงต่อคะ
ๆ ครับ กระทบตรงๆเลยก็คือผลิตภาพการผลิตหรือ productivity
ความสามารถในการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ถูกต้องครับ พอผลิตภาพเราโตช้า ความสามารถในการแข่งขันโดยรวมมันก็ลดลง เห็นได้จากตัวเลขส่งออกที่เคยเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักของเราก็เริ่มแผ่วลงชัดเจน โดยเฉพาะหลังปี 2551 เป็นต้นมา แล้วก็บวกกับเรื่องโครงสร้างประชากรที่อย่างที่บอกว่าแก่เร็วขึ้นมาก มันก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเรื่องแก่ก่อนรวยเข้าไปอีก
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าหลังวิกฤตก็มีเงินลงทุนจากต่างชาติหรือ FDI ไหลเข้ามาเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
ใช่ครับ FDI เข้ามาเยอะจริง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ ชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์บางตัว เพราะว่าตอนนั้นรัฐเปิดเสรีมากขึ้น ให้ต่างชาติถือหุ้นได้เยอะขึ้น แล้วก็นโยบายเปลี่ยนไปเน้นส่งออกเต็มตัว ไทยก็เลยกลายเป็นฐานผลิตสำคัญ
อย่างพวกรถกระบะที่เราส่งออกเยอะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น แต่ว่าภาพรวมคือมันเป็นการเติบโตในบาง sector เท่านั้น มันไม่ได้ช่วยดึงการลงทุนหรือผลิตภาพทั้งระบบเศรษฐกิจให้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมได้
อื พอเห็นภาพค่ะ ทีนี้อะไรคือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เราเหมือนติดหล่มกับดักรายได้ปานกลางไปต่อไม่ได้สักทีคะ
ในหนังสือจะชี้ไปที่ประเด็นเรื่องการขาดนวัตกรรมหรือ innovation ครับ
นวัตกรรมในความหมายนี้คือ
ไม่ใช่แค่คิดค้นอะไรใหม่สุดยอดนะครับ แต่หมายถึงความสามารถในการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ กระบวนการผลิตใหม่ๆ หรือโมเดลธุรกิจใหม่ๆ มาปรับใช้ มาพัฒนาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งอันนี้สำคัญมากในการยกระดับเศรษฐกิจ
ค่ะ แล้วทำไมนวัตกรรมบ้านเราถึงไม่ค่อยเกิดหรือเกิดได้ช้าคะ
ปัจจัยหนึ่งที่หนังสือพูดถึง คือบทบาทของรัฐในการส่งเสริม ที่อาจจะยังแบบว่ายังไม่มีประสิทธิภาพพอ มีการอ้างถึงแนวคิด รัฐรวมศูนย์อำนาจสูง แต่ไร้เอกภาพ
รวมศูนย์แต่ไม่เป็นเอกภาพหมายความว่ายังไงคะ
คืออำนาจมันกระจุกอยู่ที่ส่วนกลาง แต่ว่าหน่วยงานต่างๆ อาจจะทำงานไม่ค่อยประสานกัน ไม่ได้มุ่งไปในทิศทางเดียวกันทำให้การขับเคลื่อนเรื่องยากๆ อย่างนวัตกรรม มันก็ติดขัดไม่ได้ผลเต็มที่ แล้วก็อีกปัญหาใหญ่มากๆเลย คือเรื่องการผูกขาด แล้วก็การกระจุกตัวของตลาดที่สูงมาก
สูงขนาดไหนคะ พอจะมีตัวอย่างไหม
ครับ มีข้อมูลอย่างปี 59 เนี่ย บริษัทส่งออกใหญ่สุดแค่ 5%แรกนะครับ มีมูลค่าส่งออกรวมกันเกือบ 90%ของทั้งหมด
5%คุม 90%เลยเหรอคะ
ครับ หรือบริษัทใหญ่สุด 5%แรก มีรายได้รวมกันคิดเป็น 90%ของรายได้บริษัททั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์ มันสะท้อนว่าอำนาจตลาดมันกระจุกตัวอยู่ในมือผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่ราย มหาศาลจริง ๆ
โห ตัวเลขน่าตกใจมากค่ะ แล้วการกระจุกตัวแบบนี้มันไปขวางนวัตกรรมได้ยังไงคะ
หนังสือเชื่อมโยงว่าพอรายใหญ่มีอำนาจตลาดสูงมากๆ แรงจูงใจที่จะต้องดิ้นรนสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มันอาจจะน้อยลง เพราะยังไงก็ครองตลาดอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะไปกีดกันผู้เล่นรายใหม่ๆ ที่อาจจะมีไอเดียดีๆ มีศักยภาพไม่ให้เข้ามาแข่งขันได้ง่าย
ทั้งๆที่เราก็มีกฎหมายแข่งขันทางการค้าอยู่ใช่ไหมหรอคะ
มีครับ มีมานานแล้ว แต่ว่าการบังคับใช้ยังเป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ เลย เพราะในทางปฏิบัติแทบไม่เคยมีกรณีที่บริษัทใหญ่มากๆ ถูกดำเนินการหรือถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานผูกขาดได้จริง ๆ เลย
ฟังดูแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันโยงไปถึงโครงสร้างอำนาจการเมืองด้วยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่หนังสือชี้ให้เห็นเลย คือกติกาทางการเมืองเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่มีบางส่วนถูกมองว่าอาจจะยิ่งเสริมการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ฝ่ายบริหารมากขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะไม่ได้สร้างกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลที่เข้มแข็งพอที่จะคานอำนาจ หรือส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม
ซึ่งการแข่งขันที่เป็นธรรมนี่จำเป็นมากสำหรับนวัตกรรม
ถูกต้องครับ กลไกพวกนี้มันจำเป็นมากในการสร้างสนามแข่งขันที่เปิดกว้าง โปร่งใสเป็นธรรม ซึ่งเป็นเหมือนเนื้อดินให้อินโนเวชันมันเติบโตได้ ผู้เขียนถึงกับสรุปไว้เลยนะครับว่า นวัตกรรมขาดประชาธิปไตยไม่ได้
โอ้โห ฟังข้อมูลวันนี้แล้วเห็นภาพความท้าทายที่มันซับซ้อนมากจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องการลงทุนที่หายไป ผลิตภาพที่ไม่ค่อยเพิ่ม นวัตกรรมที่ไม่เกิด แล้วก็ปัญหาการกระจุกตัวของอำนาจทางเศรษฐกิจที่มันดันไปเกี่ยวพันกับการเมืองอีก
ครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับว่าการที่เราจะก้าวออกจากสภาวะต้มกบ หรือกับดักรายได้ปานกลางเนี่ย มันคงไม่ใช่แค่การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเดิมๆ แต่มันต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ
ค่ะ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่อาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ ถ้าโครงสร้างรัฐและกติกาการเมืองที่เป็นอยู่มันคือส่วนหนึ่งของปัญหาจริง ๆ อย่างที่หนังสือวิเคราะห์ไว้ แล้วการปฏิรูปในลักษณะไหนล่ะคะ ถึงจะสามารถสร้างระบบนิเวศ หรือสร้างเนื้อดินที่มันอุดมสมบูรณ์พอ ให้การแข่งขันกับนวัตกรรมมันเบ่งบานขึ้นมาได้จริง ๆ เพื่อพาเศรษฐกิจไทยเราไปสู่อนาคตที่ดีกว่านี้ได้